สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้นะครับ เราจะมารู้จักวิธีการตั้งสายกีตาร์ ความจำเป็นของการตั้งสายกีตาร์นั้นสำคัญมากนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเล่นกีตาร์เนี้ย ถ้าเราไม่ตั้งสายก่อนนะครับอาจจะทำให้เสียงไม่ตรงหรือที่เรียกว่าเสียงเพี้ยนนั่นเองนะครับ จะทำให้ เล่นแล้วมีความไม่ไพเราะ นะครับแล้วก็ถ้าหากเล่นรวมกับเครื่องอื่นด้วยอย่างเปียโนนะครับจะชัดเจนมากนะครับจะทำให้เกิดเสียง ไม่ตรงกันนะครับอ่าก็เรียกว่าเพี้ยนนะครับทีนี้ วิธีการตั้งเสียงนั้นทำได้หลายอย่างนะครับเช่นนี้ก็คือ tuner นะครับ นะครับตัวนี้จะใช้หนีบ ที่ตรงบริเวณด้านหัวของกีตาร์นะครับถ้าใครยังไม่มีแบบนี้นะครับเราสามารถ ใช้แอปจากมือถือนะครับซึ่งมี หลายแอปเลยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ สมัยก่อนเลยเรายังไม่มีเครื่องมือเหล่านี้นะครับเราก็ ตั้งจากการเทียบเสียงจากเครื่องดนตรี อื่นนะครับเช่นคีย์บอร์ดหรือเปียโนนะครับ นี้นะครับเรามาเริ่มเข้าสู่การตั้งสายนะครับ มาสเตอร์จะใช้เครื่องตั้งสายประเภทนี้ก่อนนะครับโดยการหนีบที่หัวของกีตาร์นะครับ อ่าหนีบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว อ่าเราก็จะเริ่มตั้งสายโดยสายหนึ่งนะครับ อ่าตัวโน้ตของเสียงอ่าเส้นนี้ก็คือตัว E นะครับหรือว่ามีนั่นเองครับเราใช้ letter name นะครับ E นะฮะ อ่าเราก็ดีดไปนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าลูกบิดนะฮะหรือว่า tuner นะครับนักเรียนสามารถหมุนนะครับหมุนไปได้สองด้านนะครับอ่า แต่ ควรระวังนะครับค่อยๆหมุนนะครับอย่าหมุนเร็วเพราะว่าถ้าเราหมุนเร็วถ้าเป็นการหมุนเพื่อเสียงสูงขึ้นสายอาจจะขาดได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อ่าแล้วก็ อย่างนี้ถ้ามันสูงไปนะครับมันจะมันจะแจ้งเราอ่าที่ตรงนี้นะครับ E นะครับ เราต้องมันจะอยู่ตรงกลางนะครับอ่าแล้วก็ปรับมา อ่าเป็นตัว E นะครับ ประมาณนี้ต่อไปสายที่สองนะครับคือตัว B โน้ต B หรือโน้ต T นั่นเองครับ B อ่าแล้วก็ดีด ถ้ามันต่ำไปแล้วก็หมุนขึ้น ค่อยๆหมุนนะครับ อ่าใจเย็นๆก่อนนะครับ อ่าต่อไปนะครับสายที่สามคือ G G นะฮะหรือว่า ซอ นั่นเองนะครับ อ่า อ่าก็หมุนให้มันตรงนะครับถ้ามันต่ำก็หมุนขึ้นนะครับค่อยหมุนขึ้น อ่าต่อไปสายที่สี่นะครับ อ่านักเรียนต้องดูก่อนนะว่าสายมันวิ่งไปตรงไหนนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเอ๊ะตำแหน่งลูกบิดสายที่หนึ่งคืออะไรเราก็มองที่สายคู่ไปนะครับอ่าสายหนึ่งมันจะพาไปตรงนี้สายสองนะครับมันจะเป็นจุดของมันนะครับถ้าเราไม่เคยตั้งบางทีเราไปหมุนผิดหมุนอยู่นั่นแหละสายเสียงไม่ขยับเลยเอ๊ะหมุนจังเลยตั้งสายหนึ่งไปบิดสายสองเพราะเราไม่ทราบนะครับสุดท้ายสายขาดนะครับอันนี้เราก็ต้อง สังเกตก่อนนะว่าสายวิ่งไปตรงไหนนะอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่สายสี่แล้วใช่ไหมมาตรงนี้นะครับเพราะกีตาร์แต่ละตัวอาจจะมี จุดที่วางไม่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 เหมือนกันในแต่ละรูปแบบนะครับ ตัวนี้คือตัว D นะฮะหรือเลนั่นเอง D อ่าเราก็ตั้ง นะครับตั้งให้มันตรงตามตำแหน่งต่อไป นะครับ จุดที่ห้านะครับคือตัว A นะครับ อ่า A นะครับ อ่าเราก็หมุนให้ตรง ต่อไปสายที่หกนะครับคือ E นะครับ อ่านะครับพอตั้งเสร็จแล้วนะครับนักเรียนต้องย้อนกลับไปตั้งอีกสักหนึ่งรอบนะครับนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ อ่า E B ต่อไป G D A E อ่านะครับเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเสียงที่เราดีดออกมา อย่าลืมว่าถ้าเราไม่ตั้งสายเนี่ยนะครับต่อให้เราเล่นเก่งแค่ไหนเล่นเพราะแค่ไหนดีแค่ไหนนะแต่เสียงที่มันออกมามันเพี้ยนนะครับ ก็ไม่มีค่าอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสายนะครับบางทีนักดนตรีที่ที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยช่วงไหนว่างๆเนี่ยก็ ต้องตั้งสายตลอดเลยนะครับอ่านี่คือความสำคัญนะครับอ่ะ แบบต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีเครื่องตั้งสายประเภทนี้อ่านักเรียนก็โหลดจากแอปมือถือมานะครับอ่าอย่างแอปนี้มันจะมีสามารถกดเสียงได้นะครับเนี่ย สายหนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะบอกเสียงเราแนวแนวแล้วก็ เทียบอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เทียบแบบเรียกว่า ear training คือการใช้หูในการฟังแล้วเทียบเสียงนะครับนะ อ่าหรือถ้าจะเทียบกับเขาอย่างนี้เขาก็ดีด อ่ามันก็จะขึ้นนะครับบอกว่าเป็น E แล้วตรงๆนะครับต้องเอาไว้ใกล้ๆใกล้ลำโพงเสียงตรงนี้นะครับอ่าต่อไปสายที่สอง นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่า เวลาตั้งสายประเภทนี้นะครับ นักเรียนต้องควรอยู่ในที่เงียบนะครับ ถ้ามีคนเสียงเสียงดังมันจะกวนนะครับ เพราะเสียงมันจะเข้าไป อ่า มันจะรับเสียงนะครับ เป็น noise กวนเสียง เราก็ต้องเงียบๆนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ นักเรียนก็ลองหาโหลดมาใช้กันดูนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดนั้นไม่มีทั้งสองอย่างนี้เลยนะครับ แต่มีเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะครับ อ่า อันนี้เราก็ตั้งสายได้เป็นการเทียบระดับเสียงนะครับ เราจะใช้หูในการฟังนะครับ ประโยชน์ของมันคือ ear training นะครับ คือเราฟังเสียงให้มันเท่ากัน อ่า แต่เราต้องทราบว่าเสียงอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวแรกคือตัว E นะครับ ก็คือมี อ่า นักเรียนกดแล้วก็ดีด อ่า แล้วก็วัดกันไปนะครับ สายสองก็ T กดเปียโนก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า ถ้ามันไม่ตรงไงนักเรียนก็ค่อยๆหมุนปรับให้มันตรงกัน เป็นการฝึก ear training อย่างที่บอกไปนะครับ ต่อไปก็ซอน อ่า นะครับ ต่อไปก็เล อ่า แล้วก็ลา และตัวท้ายก็คือมี อ่า นะครับ อ่า นี่คือประโยชน์ของการ ตั้งสายนะครับ จะทำให้เราเล่นดนตรีออกมาแล้วไพเราะนะครับ แล้วก็เล่นกับเครื่องอื่นได้อย่างกลมกลืนนะครับ อ่า ฝากให้นักเรียนไปฝึกทำประจำนะครับ ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะได้ อ่า ทำได้อย่างชำนาญ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ